อาหารเมื่อวาน อันนี้คือจีซอน อันนี้คือจีนูน อันนี้คือจิ้งหรีดทอดก่อน อาหารเกาหลีเราทอดเสร็จแล้วจีซอน นี่ก็จีนูน นี่จะเป็นอาหารในอนาคตนะคะแมลง ในวันที่ทรัพยากรเราไม่มีค่ะ เราจะได้กินแมลงค่ะ หรือว่าแมลงอาจจะหมดก่อนก็ได้นะคะ ถ้าคนจับเยอะขนาดนี้ ผู้ชมเรามีอาหารชั้นสูงด้วย แต่ว่าเราไม่ได้ไปหาเลยค่ะ อันนี้คือของฝากมาจากทางอุบลนะคะ เดี๋ยวค่ะมีโอกาสสิไปหาให้เบิ่งนะคะ สิไปแย่มดแดงให้เบิ่ง แต่ว่าคือสิยากอยู่ค่ะแย่บ่เป็น <laughs> เอาผู้ใดอยากให้ไปแย่ไข่มดแดงให้เบิ่งก็บอกมานะคะ ค่ะใบยะนางค่ะ เราจะใช้ตำกับข้าวนะคะ ค่ะเราจะมาทำแกงนี่จะเป็นใบยะนางตำใส่ข้าวแช่นะคะ เป็นข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็มีพริกกระชายหอมแดงนะคะ ทุบใส่ลงไป แล้วก็นี่หน่อไม้ที่เราต้มไว้แล้วนะคะ เราจะต้องต้มน้ำทิ้งสักสองน้ำก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้หน่อไม้เราขมนะคะ เราก็จะเอาไปใส่หม้อแล้วค่ะ นี่นะคะ ใส่ทุกอย่างไปก็ ก็ประมาณนี้ นี่
โอ้ตี
แกงหน่อไม้ เราจะใส่เป็นกะเพราแทนแมงลักนะคะ รสชาตินี้ก็จะอร่อยคนละแบบนะคะ กับแมงลักลองดูนะคะ วันนี้กินข้าวเหนียวกำค่ะ นานๆเราจะแซ่แล้วก็มานึ่งกินนะคะ นี่ หอมแห้งเด้อ เสียดายคนไม่หันบริกลิ่นนี่